สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมเซียนเต๋าอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมลายเกมเศรษฐีนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรม rerun นะครับของจี้เครื่องราง สามชิ้นนะครับ ก็ผมก็เพิ่งเล่นใหม่เนาะยังไม่ค่อยมีเครื่องรางดีๆ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มเครื่องรางกันครับ ว่าเราจะหมดไปกี่ เพชรกัน จะมีโดนโล่ราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ แล้วก็หมัดปืนราชาที่ถูกเนรเทศ แล้วก็โดนก็อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ แล้วก็จะมี skin ที่ผมเล็งไว้ก็คือโดนก็อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู skill ความสามารถของจี้เครื่องรางกันนะครับ อันแรกนะครับ โดนก็อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark เพิ่มนะครับของเรา และเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันที สอง turn ขึ้นไปมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งไปเกาะร้างนะครับ แล้วก็ โดนโล่นะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ สูงสุด สอง ขั้นนะครับ แล้วเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีก็ ย้ายทันที สอง turn ขึ้นไป ใน หนึ่ง turn มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปเกาะร้างนะครับ แล้วก็โดนหมัด เมื่อฝ่ายเมื่อทอยเต่าแล้วผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ผลักศัตรูใน ผลักศัตรูไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะครับ เติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าฝ่ายตรงข้ามย้าย สอง ครั้งใน หนึ่ง turn ก็ ส่งไปเกาะร้าง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ที่ผมต้องการก็คือ โดนก๊อปปี้นะครับ ราชาที่ถูกเนรเทศ เดี๋ยวเรามารับของฟรีกันเลยดีกว่าครับ จะมีได้มาบ้างไหม ไม่ค่อยได้ดองครับ ก็ ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ ส่วนมากก็เข้ามาแค่ทำ quest แบบรับเพชรอะไรอย่างนี้เฉย ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยมีของดีๆอ่ะ โทษทีนะครับสะอึก มันต้องใช้กี่ชิ้นนะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อน ต้องใช้สี่ชิ้นนะครับ ใช้ เอ สาม เอ บวกสอง ออกยากปะเนี่ย หมื่นห้าเราจะพอปะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไปห้ากล่องกล่องแรก โอ้โห ยังไม่มาเลยนะครับ เสียงมอไซค์ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีบ้านอยู่ติดถนนมันก็เลยมีเสียงรบกวนนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยก็ค่อนข้างเยอะ เฮ้ย รอบนี้ออกยากกว่ารอบที่แล้วนะ หรือมันต้องซื้อแพ็คนี้เป็นเคสก่อน แต่ไม่เอาอะมึงออกให้แค่ชิ้นเดียวแน่นอน เฮ้ยไม่ออกจริงดิ อุ้ยสามแสง โอ้โห สามแสงไม่มาสักอัน มึงกิจกรรมมาแน่แล้วหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวขอไปขายพวก จี้เครื่องรางทิ้งก่อนนะครับ ไปสุ่มกันต่อเลย ที่แรกมีกี่เพชรนะ มาแล้วหนึ่ง ประมาณน่าจะประมาณหมื่นห้านะครับ ตอนแรกน่าจะมีประมาณ หมื่นห้าพัน เพชร โอ้ยออกยากอะรอบนี้ยากจริง น่าจะหมดเป็นหมื่นอะดูทรงแล้วอะ โอ้โห มันต้องไปเล่นหนึ่งเกมแก้เคล็ดก่อนมั้ยเนี่ย โอ้ยมาสองอันติดครับ ดวงเริ่มมาแล้ว โอ้โห ให้ได้อย่างนี้ดิ ขอแบบออกทุกรอบได้ปะ อือหือ อ้าว ดวงเริ่มไปซะละ เอาครับ ก็ยังถือว่าดีครับ ยังถือว่าตอนนี้ดวงเริ่มมาแล้วนะ โอ้ ชมไม่ได้เลยเว้ย เราจะไม่ชมนะครับ เราจะเปิด คะแนนเต็ม ไม่ชมครับ ไม่ชมครับ เงียบไว้ ตัวเกมนี่มันมีแบบระบบ แอบฟังเสียงว่าแบบเราพูดพอดีใจปุ๊บหายแบบพอแบบท้อแท้ปุ๊บมาอะไรอย่างเงี้ย ต้องแบบฟอร์มโอ้ยแย่จังเลย ไม่ออกสักชิ้นเลยเนี่ย จี เอ็ม ไม่ให้ออกเลยอะ ว่าไม่น่าใช่ละ เฮ้ย ดวงหายหมดแล้วอะ เปิดกันรัวๆเลยนะครับ หมดไปประมาณ สองพัน เพชรแล้วอะ หูย อันนี้ออกยากกว่ารอบหมวกเยอะเลยอะ ไหนสูตรรอดิ มาสักสองชิ้น โอเคก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้ มันต้องรอใช่ปะ เฮ้ย ออกยากจริง เราจะไม่เสียค่าโง่ซื้อกล่องนะครับ เพราะว่าอันเดียวแน่นอน เฮ้ย เงียบ อย่างเงียบงี้สิ ใช้สูตรรอเหมือนเดิมครับ จะมาไหม แสงนี่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเลยอะ ว่าแล้ว โอเค อย่าไปหน้าโฮมก่อน แกล้งทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับ ตอนนี้ เพิ่งแลกได้ชิ้นเดียวเองอะโห A ออกยากอีกอะ อันนี้ได้เท่าไหร่แล้ววะ สอง ถ้า A บวกแลกได้สองชิ้นครึ่ง A บวกขาดอีกสามอัน ส่วน A ยัง ขาดอีกเท่าไหร่อะ A ยังขาดอีกเยอะอะ เปิดทีไรไม่ค่อยได้ A ทุกทีเลยรอบที่แล้วก็ขาด A ออกยากจริง เปิดกันรัวๆนะครับ เงียบกริบเลยอะ มาครับ เอ หนึ่ง ครับ เรายังขาด A เยอะเลยอะ ไม่ออกให้จริงดิ มันเหมือนจะออกง่ายนะ แต่มันก็ไม่ง่ายอะ A บวกไหมก็ครับ A บวกน่าจะขาดอีกสองชิ้นนะ A รู้สึกน่าจะขาดอีกประมาณเจ็ดชิ้นหรือเปล่า ถ้าคิดไม่ผิดนะ A มา มันมีแบบเปิดแล้วได้แบบ S ของกิจกรรมเลยวะ ไม่ใช่ S อันนี้ดิพวก หรือว่าต้องพูดให้ครบ A Event มา A Event โดน Copy มา นี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องบอกดิ ขออีกรัวๆเลยวะ ขออีกสักชิ้นมา โอ้โห เงียบ รัวๆเลยครับ จังหวะนี้ ไม่ได้ไปแบบเคลียร์ เอาแบบพวก เครื่องรางไปอัพสักทีนะ ไม่ค่อยมีเครื่องรางดีๆด้วย เลยไม่ ขี้เกียจไปอัพ น่าหนวกหูมากเลยพวกแบบท่อเสียงดังเนี่ย แบบรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขามากเลยอะ เอ เริ่มมาแล้วครับ แต่ เอ บวกเงียบกริบแล้ว เอาแบบมาแบบพอดีพอดีกันได้ปะ แบบใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ย อย่านิ่งดิพวก ขอ เอ บวกจากกล่องฟรีสักชิ้นมา โอ้ย เอ บวก เอ บวก มาแล้ว ได้กี่ชิ้นแล้ววะ เอา เดี๋ยวขอออกไปดูก่อนนะ เจ็ด ขาด เอ อีก เอ อีกสามนะครับ เอ บวกขาดอีกหนึ่ง ขอแบบมาพอดีพอดีกันเลยอะ แบบสุ่มทีเดียวออกสาม เอ บวกออกหนึ่งอะไรอย่างงี้ได้ปะ อือหือ ออกมาให้ดีใจ มันมันเหมือนแบบจะมีไอ้นี่ปะ เหมือนคล้ายๆแบบมันจะมีรูปป้ายขึ้นอยู่บนหัวกล่องอะถ้ามันออกอะ เอ มาแล้วหนึ่งครับ ขาด เอ อีกสอง เอ บวกอีกหนึ่ง เนี่ยแบบเนี้ยไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีป้ายอยู่บนหัว ถ้าแบบเป็นไอ้แบบ กล่องแบบเรืองแสงอะมันจะมีป้ายบอก อันนี้ก็ไม่ได้นะ ขาด เอ อีกสอง เอ บวกอีกหนึ่งใช่ปะ เดี๋ยวเลยอีก อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ขอแบบ ไม่เกินห้าพันได้ปะขออีกเจ็ดร้อยเนี่ยออกให้หน่อยดิ แสงสีทองเรืองรอง แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับแต่ขอ A ออกมาก็ยังดี ไม่ออกเลยอะ ขอไม่เกินหกร้อยเนี่ยอะ เดี๋ยวไปเคลียร์ เครื่องรางแป๊บหนึ่ง ขอดูแป๊บนะครับ ขาดอีกสองก็หนึ่ง โอเคไปต่อกันยาวๆ เนี่ยแบบนี้ไม่ได้เฮ้ย ได้เฉย ขาด A อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่แสนจะยากเย็น เอ้า กดคะแนนเลย ขอเอ้า ขอออกกล่องนี้ได้ปะไม่อยากเสียเพชรแล้วอะ ตอนนี้ตัวละครก็ตัวนี้ก็ถือว่าโกงแล้วครับเพราะว่า ตอนนี้ขาดแค่เครื่องรางดีๆพอแบบไปเจอแบบตัวละครที่แบบ ตัวเราเหนือกว่านะแต่แบบไปเจอแบบเครื่องรางโหดๆเนี่ยโอ้โหแพ้ตลอดเลยอะ มา A อีกชิ้นหนึ่ง A E I O U โอเคครับผม เรียบร้อยครับอีเวนต์นี้ หมดไปประมาณ ห้าพัน กว่าเพชรได้นะ เนี่ยมันชอบเด้งมาแบบนี้กดผิดนี่ร้องไห้เลยนะ เราเอาเป็นโดนก๊อปปี้นะครับ แลกเปลี่ยนไป ขอตัดนางฟ้าได้ปะ อยากได้ตัดนางฟ้ามากเลยมันมีแต่แบบอยู่ในหมวกอันเก่าไงไม่ได้ใช้อ่ะ อันนี้ อันนี้คือ อัญเชิญ อันนี้คือตั๋วที่เอาไปไว้แลกเหรอ สมุดอันนี้คือต้องเป็นสีทองใช่ไหม เดี๋ยวขอไปดูแป๊บนึงนะ เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยหรือใช่วะ คือ อ๋อ อันนี้เอาไว้แลกอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บกำลังงง อ๋อ สองอันนี้มัน ใช้สีทอง ใช้สมุดทองกับสมุดลาย โห ถือว่าแพงนะ แต่คือแบบ ซุปเปอร์โดนกับโดนธรรมดามันบวกเปอร์เซ็นต์ให้อีกห้าเปอร์เซ็นต์อะ เหมือนแบบ หลอกขาย skin ยังไงก็ไม่รู้อะ เนี่ย ตอนนี้มันเป็นแบบสี่สิบเจ็ดสิบใช่ไหม แต่พอเป็น ซุปเปอร์โดนมันเป็นสี่สิบห้าแปดสิบ แต่ใจอยากได้ไอ้อันเนี้ย อันไหนว่า เพราะอีกอันนึงมันห้าสิบไง เนี่ย ของดาร์กโดนนี่มันจะเป็นห้าสิบ หรือเราจะรอเอาดาร์กโดน ถ้าแบบ skin มาใหม่นี่มันกดเปลี่ยนเลยปะ มันกี่บาทเดี๋ยวขอลองก่อน ถ้าแบบแพงเกินก็ไม่เอาอะ รอเอาดาร์กโดนดีกว่า ไม่มีตัดนางฟ้ามาขายสักทีนะครับ รอตัดนางฟ้าอยู่ เนี่ย มันสมควรจะเอาเป็นราคาเดียวกันปะ skin อะ ขอดูราคาก่อนนะ เก้าสิบเก้าบาทเหรอ ไม่ถ้าแบบ ตัวนั้นมามันเปลี่ยนได้ปะ หรือว่ามันต้องสุ่มใหม่เลยอะ เพราะว่ามันต่างกันห้า ต่างกันห้านี่มีผลเยอะนะ คิดหนักนะ กลัวแบบซื้อไปแล้วแล้วมันไอ้นี่ไง มันเปลี่ยนสกินได้ปะ เดี๋ยวนะผมขอไปดูหมวกก่อนนะ คิดว่ามันไม่น่าจะเปลี่ยนได้นะ เพราะว่าตอนกิจกรรมมันบอกว่าให้แลกเปลี่ยนใช่ไหม เหมือนอันเนี้ย อันเก่ามันก็หายไปเลยนะ หมวกอะ อืม คิดว่ามันไม่น่าจะเปลี่ยนได้ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมว่าผมรอ รอสกินอันนั้นดีกว่ามั้ง รอดาร์กโดนดีกว่านะครับ เพราะว่า มากกว่ากันห้าแต้มเลยอะ มากกว่ากันห้าเปอร์เซ็นต์ดิ พูดผิด โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ